สวัสดีครับ ผมก็เห็นที่ประเทศไทยปัจจุบันนะครับก็มีการพูดถึงยา favipiravir นะครับว่ามันไม่ควรที่จะเอามาใช้อีกต่อไปแล้ว เนื่องจากว่ามันไม่ได้ผลในการรักษาโรคโควิดนะครับแล้วก็มันมีปัญหาที่ทำให้กรดยูริกในร่างกายสูงขึ้นนะครับเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วมันยังควรใช้หรือไม่ควรใช้อย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับยา favipiravir เนี่ยนะครับในสมัยช่วงแรกๆที่มันออกมาเนี่ยนะครับข้อมูลมันค่อนข้างที่จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับว่าข้อมูลของมันเนี่ยไม่เยอะเมื่อเทียบกับยาตัวอื่นๆนะครับมีทั้งข้อมูลที่ได้ผลแล้วข้อมูลที่ไม่ได้ผลนะครับข้อมูลที่ไม่ได้ผลในสมัยก่อนนั้น ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าการให้ยาที่ช้าไปนะครับอย่างที่เราทราบกันก็คือในโควิดเนี่ยช่วงแรกไวรัสมันเข้าไปในร่างกายมันจะเพิ่มจำนวนขึ้นเยอะๆนะครับแล้วช่วงนี้นี่แหละเป็นช่วงที่ยาต้านไวรัสจะได้ผลดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้ามันเพิ่มจำนวนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ก่อให้เกิดการอักเสบแล้วเนี่ยนะครับให้ยาต้านไวรัสไม่ว่าตัวไหนมันก็ไม่ได้ผลทั้งนั้นแล้วนะครับดังนั้นจะต้องให้ตั้งแต่ระยะแรกๆนะ ทีนี้งานวิจัยในช่วงแรกเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะรวมทั้งมันมีปัญหาในแง่ของการที่ความรู้เรื่องโควิดเนี่ยมันเปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆนะครับช่วงแรกเรารู้ไม่ค่อยเยอะแล้วสักพักเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปอีกนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการที่มีงานวิจัยที่ออกมาหลากหลายนะครับแล้วแต่ละงานวิจัยเนี่ยก็ทำไม่เหมือนกันให้ยาที่ขนาดไม่เท่ากันในระยะเวลาก็ไม่เหมือนกันรวมทั้งเวลาที่จะเลือกคนไข้เข้ามารับการรักษาด้วยยา favipiravir เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันอีกต่างหากนะครับบางคนก็บอกว่าให้ตอนอาการหนักนะครับบางคนต้องบอกว่าโอ้ลงปอดไปแล้วถึงจะให้นะครับหรือว่าบางกรณีก็บอกว่าให้ดักไว้ตั้งแต่แรกเลยโดยเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงในการเป็นโควิดรุนแรงซึ่งตอนแรกเนี่ยเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนไหนจะเป็นโควิดรุนแรงได้เรายังไม่รู้ความเสี่ยงเลยแต่หลังๆมาเราก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่าถ้าเรามีโรคอ้วนมีโรคประจำตัวเรื้อรังเช่นโรคปอดโรคหัวใจโรคไตวายนะครับภูมิต้านทานบกพร่องเหล่านี้เราจะรู้ว่ามันทำให้โควิดมันเป็นหนักได้เราก็จะมุ่งเน้นไปในแง่ของการให้ยาในคนกลุ่มพวกนี้ก่อนที่เขาจะเป็นรุนแรงนะครับ ทีนี้ในเมื่อมันมีการทำงานวิจัยที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับมันก็นำมาสู่ ข้ออันนึงซึ่งเราสงสัยว่าเอ๊ะแล้วตกลงมันจะได้ผลหรือมันไม่ได้ผลเพราะว่างานบางงานเนี่ยบอกว่าได้ผลงานบางงานบอกไม่ได้ผลนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการทำวิจัยชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็น systematic review and meta-analysis นะครับหรือว่า meta-analysis and systematic review นะครับก็คือเป็นการเอางานวิจัยทั้งหมดเนี่ย ที่เจอทั้งหมดเนี่ยเอามารวมกันนะครับเพื่อให้มันมีตัวอย่างศึกษาที่เยอะขึ้นเช่น งานวิจัยอันนึงอาจจะมีตัวอย่างสัก100 คนอีกอันนึงมี50คนนะครับแต่ถ้าเอามาเป็น10 งานเนี่ยรวมกันก็อาจจะมีเป็นพันเป็นหมื่นคนนะครับทำให้โอ้มันดูน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับแล้วไองานวิจัยแบบนี้เนี่ย ปรากฏว่ามันได้ผลนะครับ ปรากฏว่าสรุปออกมาว่ายาตัวนี้ favipiravir เนี่ยมันได้ผลถ้าให้เร็วมันจะสามารถลดระยะเวลาการป่วยได้นะครับ ในช่วงนั้นก็เลยเป็นช่วงที่บอกว่าโอเค เราเข้าใจแล้วว่ายาตัวนี้อาจจะได้ผล แต่มันมีข้อหนึ่งนะครับว่าถ้าเราลงไปดูกันจริงๆ เนื่องจากว่างานวิจัยชิ้นเล็กๆ น้อยๆที่เอามาประกอบกันเป็นตัว meta-analysis ซึ่งเป็นงานใหญ่ๆเนี่ย มันทำไม่เหมือนกันนะครับ มันทำไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ย มันจะต้องระวังอย่างหนึ่งในแง่ของการสรุป เนื่องจากว่าคนไข้ที่เอาเข้ามาเนี่ยไม่เหมือนกัน ขนาดยาอาจจะแตกต่างกันด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ปัญหามันอยู่ที่ถ้ามันไม่เหมือนกัน วิธีการทำไม่เหมือนกัน ให้ยาไม่เท่ากัน ให้ไม่พร้อมกันอย่างเงี้ย มันจะสรุปออกมาเหมือนกันมันไม่ได้ ถูกไหมครับ แต่ตอนนั้นงานวิจัยชิ้นนั้น ถือว่าโอเคอยู่ ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าโอเค favipiravir ก็ยังใช้ได้ แต่ก็ยังคลางแคลงใจในแง่ของ ว่าแต่ละงานมันไม่เหมือนกันอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไร เราก็เชื่อไว้ก่อนเพราะว่างานชิ้นนั้นมันถือว่าเป็นงานใหญ่แล้วเอามาใช้ได้จริงนะครับ ตอนนั้นผมยังไม่ฟันธงอะไรมากเพราะว่าที่อเมริกาเราไม่มีใช้นะครับ เราไม่มียา favipiravir ใช้ ดังนั้นผมจะไม่สามารถบอกได้ในแง่ของประสบการณ์ส่วนตัวว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นผมจะไม่เอาตรงนี้มาพูดนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องถามไปที่ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยในช่วงที่มีการระบาดของสายพันธุ์อู่ฮั่นตั้งแต่แรก ๆนั้น ต้องยอมรับนะครับว่าถ้านับประสบการณ์ของแพทย์ที่รักษาคนไข้ที่ประเทศไทยจริง ๆ ซึ่งผมสอบถามไปนะครับ พบว่าให้ยาแล้วมันได้ผล ถ้าให้เร็วนะครับ ถ้าให้ช้าอ่ะไม่ได้ผลแน่ๆนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยผมก็จะต้องเชื่อเขาอยู่ เพราะว่าส่วนตัวผมเองไม่เคยใช้ยา favipiravir ที่อเมริกา เพราะมันไม่มีให้ใช้นะครับ มีแต่เรมเดซิเวียในช่วงนั้นนะครับ ดังนั้นผมก็ต้องเชื่อหมอที่ไทยว่าเออเขาใช้แล้วมันได้ผลนะครับ ดังนั้นตรงนั้นความรู้ตรงนั้นบวกกับการที่มี meta analysis หรืองานวิจัยชนิดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันได้ผลผมก็ต้องเชื่อว่าโอเค มันได้ผลนะครับในตอนนั้น ทีนี้มาถึงในแง่ของว่า เออ แล้วทำไมตอนนี้ถึงบอกว่ามันไม่ได้ผลล่ะ นะครับ มันก็มีงานวิจัยอันนึงออกมา อันนี้เป็นงานวิจัยที่เรียกว่า randomized control trial ที่เป็น double blind นะครับ หมายความว่า เรามีกลุ่มทดลอง แล้วก็กลุ่มที่ได้ยาหลอก กลุ่มที่ทดลองเนี่ยได้ยา favipiravir นะครับ กลุ่มที่ได้ยาหลอกก็ได้ยาที่หน้าตาเหมือนกับยา favipiravir เป๊ะเลยนะครับ แต่ข้างในมันไม่มียาเท่านั้นเองนะฮะ แล้วเราก็มาเทียบกันดูว่าอะไรจะได้ผลแค่ไหนนะครับ การทดลองแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทดลองที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีจำนวนผู้ทดลองและก็ผู้ควบคุมเนี่ย เหมาะสมพอนะครับ ในงานวิจัยครั้งนี้นะครับ ซึ่งผมจะแนบลิงก์ไปให้ดูด้วยนะครับ ว่างานวิจัยอะไรนะครับ ท่านลองไปอ่านได้เองนะครับ ผมว่ามันเป็นการทำวิจัยที่ดีมากๆอันหนึ่งเลยนะครับ งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขาทำใน มีคนที่อเมริกาด้วยนะครับที่ทำแล้วก็มีที่รู้สึกบราซิลหรืออะไรเนี่ยแหละครับที่ทำอยู่นะฮะแล้วเขาคัดกรองคนไข้ในช่วงประมาณปี 2020-2021 ในช่วงต้นๆเลยนะครับแล้วคนไข้เนี่ยแบ่งเป็นประมาณ 530 กว่าคนเป็นคนที่ได้ยา favipiravir อีก 500 กว่าคนเนี่ย เป็นคนที่ได้ยาหลอกนะครับคนกลุ่มนี้เกือบทั้งหมดประมาณสัก 80% เป็นคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับแล้วส่วนใหญ่เป็นคนฮิสแปนิกนะ ฮิสแปนิกก็คนที่กลุ่มพูดภาษาสเปน ทั้งหลายนะครับส่วนใหญ่จะเรียกว่าฮิสแปนิกนะฮะก็ กลุ่มนี้เนี่ยเขาก็เอามานะฮะ พบว่า เขาให้ยาในคนกลุ่มที่มีโอกาสที่จะเป็นโรครุนแรงได้เช่นมีโรคอ้วนนะครับมีเบาหวานมีโรคประจำตัวเรื้อรังนะครับซะส่วนใหญ่เราก็ให้ยา favipiravir เทียบกับยาหลอกนะครับ พบว่ามันไม่ได้ช่วยในแง่ของการทำให้โควิดมันอาการหายเร็วขึ้น ไม่ได้ช่วยทำให้เชื้อมันหายไปจากร่างกายได้ เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้ช่วยป้องกันการตายแล้วก็ไม่ได้ป้องกันการกลับเข้าไปสู่โรงพยาบาลแต่อันนี้ต้องบอกว่า ในกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยคนที่ต้องเข้าโรงพยาบาลหรือคนที่เสียชีวิตมีน้อยมากๆนะครับดังนั้นจริงๆตรงนี้ถ้าจะสรุปเนี่ยมันบอกอะไรไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าคนที่เข้าโรงพยาบาลตรงนั้นน้อยมากแล้วมันน้อยผิดปกติด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าในช่วงที่ปี 2020 กับ 2021 นั้นช่วงนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงที่เชื้อมันค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะครับแล้วพอมันรุนแรงเนี่ยมีหลายๆคนนะฮะที่จำเป็นจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับอย่างน้อยๆก็ 10-20% เนี่ยที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลแต่ในงานศึกษาครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะน้อยมากที่ต้องเข้าโรงพยาบาลซึ่งผมก็รู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมนะฮะ ส่วนอัตราการตายในช่วงนั้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 0.6-0.7% นะครับหรืออย่างมากก็ 1% กว่าๆประมาณนี้แล้วแต่ประเทศนะครับถ้าประเทศที่มีทรัพยากรมากอ่ะแน่นอนอเมริกามีทรัพยากรมากโอกาสเสียชีวิตมันจะน้อยกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งผมเอามาคิดด้วยแต่ว่าในงานครั้งนี้เนี่ยโอกาส ไม่ใช่โอกาสนะเรื่องของการเสียชีวิตแล้วก็เรื่องของการนอนโรงพยาบาลนี่มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่งั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกเอ๊ะมันแปลกดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามงานวิจัยชิ้นนี้ค่อนข้างที่น่าเชื่อถือนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือเขาพบว่า ในกลุ่มที่ได้ยาจริงก็คือยา favipiravir กับยาหลอกนะครับ มีข้อแตกต่างกันในแง่ของผลข้างเคียงอย่างเดียวเลยก็คือคนที่ได้ยา favipiravir เนี่ยพบว่ากรดยูริกสูงขึ้นนะครับ กรดยูริกเนี่ยมันก็เป็นกรดชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับโรคเกาต์นะครับ โรคเกาต์ก็จะเป็นโรคที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่ามันมีการปวดข้อนะครับโดยเฉพาะข้อหัวแม่โป้งที่เท้านะครับจะปวดมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นเพราะว่ากรดยูริกมันสูงแล้วมันไปสะสมบริเวณข้อแล้วเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับอันนี้เรียกโรคเกาต์นะครับ ทีนี้ กรดยูริกสูงกับโรคเกาต์มันไม่จำเป็นจะต้องไปด้วยกันเสมอไป นั่นหมายความว่าถ้าท่านมีกรดยูริกสูงมากๆ ท่านอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรคเกาต์ท่านอาจจะไม่ได้มีอาการปวดข้อแบบโรคเกาต์แต่อย่างใดเลยก็ได้นะครับ ซึ่งในงานศึกษาครั้งนี้ไม่มีคนไหนสักคนที่เป็นโรคเกาต์ขึ้นมานะครับ มีแค่พบว่ากรดยูริกมันสูงขึ้นเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่มีคนไหนที่เกิดข้ออักเสบแบบเกาต์ขึ้นมานะครับ ข้ออักเสบในที่นี้ไม่ใช่มีอาการปวดข้อ ไม่ใช่แบบปวดข้อมือข้อนิ้วมือข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ใช่นะครับ ปวดตามข้อธรรมดาเนี่ยบางคนเป็นเพราะว่าข้อเสื่อมธรรมดานะครับ ไม่ใช่โรคเกาต์นะครับ โรคเกาต์เนี่ยมันจะต้องปวดมากๆ แล้วก็แดงมากๆนะครับ เวลาไปโดนมันนิดเดียวโอ้โหกระโดดร้องจ้าขึ้นมาเลยนะครับ อันนั้นคือโรคเกาต์นะครับ แต่ถ้ามันปวดเพราะว่าเราเดินเยอะอันนี้เข่าเสื่อมอะไรเงี้ยอันนี้คนละอย่างกันนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่โรคเกาต์นะครับ ดังนั้นก็เราบอกได้ว่าโอเคกรด uric acid กรดยูริกเนี่ยมันสูงขึ้น ในคนที่รับประทานยา favipiravir แต่ว่าไม่ได้เกิดโรคเกาต์แต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นถามว่าเอ๊ะแล้วเรามีงานวิจัยชิ้นใหญ่ที่เป็น multidiscipline เป็น meta analysis กับ systematic review เมื่อเทียบกับงานแบบ randomized control trial เราจะเลือกเชื่ออะไรล่ะ เพราะว่างานแบบ systematic review เขาบอกว่าเอ้ยมันใช้ได้นะครับ มันได้ผลนะครับ แต่ว่างานแบบที่เป็น randomized control trial มันออกมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ผลแล้วแฮะ นะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่า favipiravir น่ะในสมัยก่อนน่าจะได้ผลนะครับ น่าจะได้ผลโดยการสอบถามคนหลายๆ คนมาก่อนแล้วนะครับ จากหมอที่ประเทศไทยนะครับ แต่ปัจจุบันมันไม่น่าจะได้ผลสักเท่าไหร่แล้วนะครับ มันไม่น่าจะได้ผลตั้งแต่สายพันธุ์ประมาณสักเดลต้าขึ้นมาละ เพราะว่าสิ่งที่เขาทดลองเนี่ยเขาทดลองในประมาณปี 2020 ถึง 2021 ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีอัลฟากับเดลต้าเริ่มมาเยอะขึ้นนะครับ ในช่วง 2021 แน่นอนว่าเดลต้าก็ครองนะครับครองตลาดโลกนะครับ ดังนั้นตรงนั้นก็อาจจะไม่ได้ผลแล้วนะครับ ทีนี้ พอมันไม่ได้ผลเนี่ย ถามว่าทำไมผมถึงเชื่อ randomized control trial มากกว่า meta analysis นะครับ เหตุผลเพราะว่า randomized control trial เนี่ยเขามีการคัดกรองว่าคนไหนที่จะเข้ามาในงานทดลอง จะต้องมีคุณสมบัติบางอย่างให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็แบ่งกลุ่มชัดเจนแล้วติดตามไปในอนาคตเลยดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นมา ในขณะที่ เป็น meta analysis เนี่ยจะเอางานศึกษาทุกๆ อย่างมารวมกัน แล้วกลไกการที่จะคัดเลือกคนเข้ามาในการศึกษาของแต่ละงานนั้นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ยาอาจจะให้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะมีความ ไม่ค่อยสะอาดมากของข้อมูลนะครับ ข้อมูลมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เวลาเอามารวมกันแล้วมันได้ผลอะไรขึ้นมานี่มันอาจจะบอกยากนะครับ นั่นคือปัญหาของการใช้ meta analysis อย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อดีของมันนะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่พูดถึงแล้วกันนะ ก็จะเป็นเหมือนกับกรณีที่ยา molnupiravir ยา remdesivir นะครับ หรือยา Paxlovid ซึ่งมันออกมาเนี่ยนะครับ มันมีข้อมูลในการทำของแบบนี้ ในการทำเป็นแบบ randomized control trial เราถึงเชื่อมันได้นะครับ หรือวัคซีนโควิดนี่แหละครับเราทำเป็น randomized control trial นะครับมันถึงเชื่อได้นะครับดังนั้นพวกนี้ถ้า randomized control trial แล้วคนที่ทดลองกับคนที่ถูกทดลองที่ได้ยาจริงกับยาหลอกเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าคนไหนได้ยาจริงไม่รู้ด้วยว่าคนไหนได้ยาหลอกทั้งผู้ที่ทำการทดลองเองก็ไม่รู้นะครับคนที่ได้ยาก็ไม่รู้นะครับแบบนี้ถึงจะถือว่ายุติธรรมโปร่งใสมากที่สุดแล้วการทำแบบนี้ ถือว่าเป็นงานวิจัยที่เชื่อถือได้มากที่สุดถ้ามีจำนวนตัวอย่างเพียงพอและงานวิจัยครั้งนี้ของ favipiravir นั้นมีจำนวนตัวอย่างเพียงพอนะครับดังนั้นโดยส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยยา favipiravir ไม่น่าจะได้ผลแล้วนะครับจริงๆนะฮะ ส่วนผลข้างเคียงของเขาที่จะทำให้กรดยูริกสูงขึ้นทำให้เกิดเกาต์ได้หรือเปล่านะครับในแง่นั้นผมคิดว่ามันอาจจะไม่ทำให้เกิดเกาต์นะครับแต่คนที่มีเกาต์อยู่แล้วอาจจะเกาต์กำเริบขึ้นมาได้นะครับส่วนการหยุดยาแล้ว เกาต์มันไม่ควรจะเป็นนะครับกรดยูริกมันน่าจะลดลงไปเองหลังจากการหยุดยานะครับอันนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนี้มากที่สุดนะครับ ดังนั้นปัจจุบันนี้ประเทศไทยมียาอะไรให้ใช้บ้างนอกเหนือจากนี้ก็คือ 1 โมโนพิราเวียอันที่ 2 คือเรมเดซิเวียซึ่งเป็นยาฉีดนะครับ ปัญหาตกอยู่ที่อะไรครับฟ้าทลายโจรไงครับเพราะว่าฟ้าทลายโจรไม่มี randomized control trial ไม่มี meta-analysis มีแต่งานวิจัยชนิดเล็กๆแล้วบางงานทำที่ประเทศไทยแล้วถอนออกไปแล้วด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยบอกไม่ได้นะครับว่าตกลงแล้วฟ้าทลายโจรเนี่ยจะได้ผลจริงหรือไม่จริงนะครับเรื่องนี้ผมสรุปให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าข้อมูลไม่มีเพียงพอให้ผมสรุปแล้วสำหรับท่านซึ่งมีความโปรฟ้าทลายโจรมาตั้งแต่แรกๆนะครับผมรู้สึกว่ามีบางท่านที่บอกว่าช่วงที่มีfavipiravir กับฟ้าทลายโจรออกมานะครับก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งออกมาพูดว่าเฮ้ยfavipiravir เนี่ยญี่ปุ่นเขาไม่ใช้กันแล้วไม่มีประเทศไหนใช้มีแต่ประเทศไทยนั่นแหละที่ใช้มีอินเดียมีอะไรที่ไหนเขาจะใช้บ้างนะครับแต่ฟ้าทลายโจรเนี่ยมันสุดยอดมากใช้นะครับ คือผมก็อยากจะบอกท่านนะครับว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยข้อมูลเนี่ยที่แต่ละคนพยายามส่งมาให้ผมนะครับมีคนหลายคนเอามาให้ผมดูนะครับทั้งหมอสมุนไพรหรือว่าคนที่เป็นยูทูบเบอร์บางคนก็ส่งมาให้ผมดูข้อมูลไม่ชัดเจนสุดๆเลยนะครับฟ้าทลายโจรเนี่ยนะครับ แต่ว่าโอเคผมก็เข้าใจแหละว่ามันใช้ในกรณีที่เราใช้เป็นหวัดอะไรพวกนี้หรือติดเชื้อในทางเดินหายใจใช้มาก่อนแล้วมันไม่ค่อยมีปัญหานะครับแล้วบางคนก็อาจจะบอกว่าทำไมจะต้องรองานวิจัยในเมื่อเขาใช้กันมานานนมแล้วนะครับ ผมว่าก็ใช้ได้นะครับ ไม่สามารถบอกได้ว่าฟ้าทลายโจรได้ผลหรือไม่ได้ผลตรงนี้ตอบไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าจะตอบได้ท่านก็จะต้องมี randomized control trial ซึ่งมีจำนวนตัวอย่างที่ใหญ่เพียงพอแล้วจะต้องทำด้วยวิธีที่มันมาตรฐานและถูกต้องเท่านั้นท่านถึงจะสามารถใช้คำนี้กล่าวอ้างได้ท่านไม่สามารถใช้คำที่บอกว่าเขาใช้กันมาตั้งนานแล้วมันได้ผลได้เด็ดขาดนะครับอันนี้ใช้ไม่ได้นะฮะ ดังนั้นส่วนตัวผมคิดว่าโอเคfavipiravir มีหลักฐานค่อนข้างที่จะชัดเจนว่ามันไม่ได้ผลนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในแง่ของฟ้าทลายโจรไม่มีหลักฐานว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับหลักฐานที่มีทั้งหมดเท่าที่ผมอ่านเองนะครับทุกคนส่งมาให้ผมหมดนะผมอ่านเองนะฮะคือรู้สึกว่า หลักฐานมันยังอ่อนมากอยู่นะครับดังนั้นปัจจุบันตัวยาที่น่าเชื่อถือมากๆ คือโมนูพิราเวียและยาเรมเดซิเวียรวมทั้งยาแพ็กโลวิดซึ่งในประเทศไทยปัจจุบันนี้ยังไม่มีนะครับโอเควันนี้ก็มาตอบคำถามเท่านี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ